มาพี่น้องจ้า ลาบเทาจ้า
ว้าวพายของเขามาพี่น้อง
เต็มคาราเบลเลยจ้า พาติบเขามากินนำกันจ้า
เต็มถาดได้
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับสาวเพ็ญศรีเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเพ็ญศรีสิพาพี่น้องมาลาบเทาจ้า อันนี้ก็จะเป็นเทานะจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักเบิดสวนเนาะจ้า ผักสะระแหน่ ขิง ข่า ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ อันอิหยังก็ใบหูเสือจ้า แล้วก็มะเขือพวงจ้า แล้วก็ตะไคร้ถั่วนะจ้า แล้วก็มะเขือเหลืองจ้าทุกคน มาแซมกันได้จ้าพี่น้องจ้า ไปกันได้จ้าครับ สิพาพี่น้องไปปรุงจ้า ขั้นตอนอันดับแรกเราก็จะเอาเทาลงไปนะจ้า เอาเทาลงไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า แล้วเราก็จะเติมน้ำต้มสุกเนาะจ้าเนาะ เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกจ้าทุกคนจ้า ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปนะจ้า น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปจ้า เราก็จะคนให้เทามันสุกก่อนนะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็จะใส่ เหมือนเขาเด็ดเป็นป่นปลาดุกจ้า ใส่ป่นปลาดุกลงไปนะจ๊ะ เครื่องพวกพี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ ป๊าด คือเข้มข้นได้ แต่แซ่บนะ ไปก็ติดข้อมาจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงนะจ๊ะเนาะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้ะ พอจ้ะ น้ำโพดน้ำได้สิบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะจ๊ะ ถ้าจะเอาบ่เผ็ดนะจ้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะจ๊ะเนาะ ข้าวคั่วนี่ก็สิใส่หลายแน่จ้ะ เฮ็ดยากกว่าลาบงัวเพิ่นเด้อพี่น้องจ้า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะจ๊ะทุกคน แซ่บไหมพี่น้อง สุดฝีมือ ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะจ๊ะ เติมน้ำปลาร้าต้มสุกลงไปนิดหน่อยจ้า ป๊าด บ่แม่นนิดหน่อยเด้อพี่น้อง มีแต่เค็มแฮง <laughs> ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ผักลงไปเนาะจ้ะเนาะ ผักของเราก็สิมีประมาณห้าหกอย่างจ้า ใส่มะเขือเหลืองลงไปนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปจ้า มาคือเป็นตาแซ่บแท้ อันนี้ก็จะเป็นผักใบหูเสือนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นข่าหั่นฝอยจ้า เป็นตาแซ่บไหมพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยจ้า อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงนะจ๊ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า เบิ่งได้พี่น้อง ครึ่งกะละมัง ใส่มะนาวลงไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิให้น้ำเพิ่นขาวจ้า ใส่มะนาวลงไปนิดหนึ่งก็พอพี่น้องจ้า แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวจ้า แล้วก็ตะไคร้หั่นฝอยนะจ้าทุกคน เครื่องเคียงหลายให้พี่น้องจ้า เครื่องเคียงเยอะมากเลยจ้า เฮ็ดยากกว่าลาบงัวพี่น้อง กะลาบเทานี่ล่ะ เราจะกินอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง มาพี่น้อง วันนี้เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด เป็นแซ่บแท้อ้าย
เน้นผักเนาะ
เน้นผักจ้า เพื่อสุขภาพหน่อยเนาะ
มันแม่นหน่อยเด้เนี่ย
บ่แม่นหน่อยจ้ะ
เน้นผักไปหลายๆ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด
เป็นตาแซ่บแม่นจ้ะพี่น้อง
อาหารอีสานนี่
อาหารอีสานจ้าทุกคน ป๊าด น้ำขาวจุนพูนพี่น้อง เพราะว่าเราจะใส่มะนาวลงไปหน่อยเนาะ น้ำขาวจุนพูนจ้ะ
น้ำ
เอาบ่พอเลยอ้าย เอาซ้ำนี่พอแล้วล่ะ
เอามาเติมอีกน้อยก็ได้
เติมอีกหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ
แม่น
ใส่อีกเล็กน้อยลงไปจ้า
เอาละบัดนี้ โอ้ น่ากินขนาดเลยพี่น้อง
อ้ายแล้วว่าย่านบ่ได้คนแล้วว่ะ
ชิมเบิ่ง สาว
ชิมเบิ่งจักบาทพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องจ้า
ลาบมันได้ก็แซ่บคือเก่า
แม่นจ้า เฮาสิใส่ข้าวคั่วลงไปเล็กน้อยจ้า เพราะว่ายังขาดข้าวคั่วอยู่เนาะ เมื่อกี้เฮาสิใส่สองทัพพีจ้ะ ใส่ลงไปอีกเลยจ้าทุกคน ของแซ่บคืออยู่นำผู้มักพี่น้องจ้า
ก็มีที่ละลายไม่ที
เดี๋ยวที่หน้าเนาะมึงเนี่ย
มันก็แซ่บขนาดนี้
ป๊าด มื้อนี้เฮาได้ป่นปลาดุกสองตัวจ้ะ ถ้าป่นปลาบ่พอนี่เพิ่นก็สิบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ
จะบ่ขุ่นปานใด
มันจะบ่ขุ่นจ้ะมึงเนี่ย แซ่บพี่น้อง ไผละติบข้าวมากินลาบเทานำกันจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าด
สาวเพ็ญศรีตักไปใส่เนี่ย ไปให้พ่อใหญ่แม่นบ่เนี่ย
แม่นจ้า เบิ่งเนี่ย
โอ้ย เฮ็ดหลายก็แบ่งพ่อใหญ่นำ จ้ะ พี่น้อง
ของ
ถ้วยที่สองแล้ว สาวเพ็ญศรี ถ้วยที่สอง เจ้าคือตักหลายเนี่ย
เอากินผู้ละถ้วยเนาะพี่น้อง
โอ้ย สมเพิ่นมัก
กินผู้ละถ้วยจ้ะ ของมักจ้า นี่พี่น้อง
โอ้ ถ้วยใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
กินจุๆ เลยมื้อนี้
กินจุๆ ก็ได้จ้ะทุกคน
อาหารเช้าบ่มีหยังหลาย ลาบเทา แม่นจ้ะ อาหารอีสาน